สวัสดีครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะฮะ จากหน้างานจริงนะครับ แนวทางการทำนะครับ ผมจะให้ดูจุดรวม ของไฟซ่อนนะฮะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ หก เมตร ไม่แน่ใจ หก หรือว่า แปด นะครับ ต้องขออภัย เป็นไฟซ่อนนะฮะ ที่สั่งซื้อมา มีตัวควบคุม ไม่ใช่รีโมท แต่เป็นแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะครับ แต่แอปอยู่ที่เจ้าของบ้านนะฮะ ใช้สวิตช์ในตัวควบคุมเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ผ่านอะแดปเตอร์ นะฮะ ในทางการทำก็ประมาณนี้ เปิดครั้งแรกจะกระพริบหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าของบ้านเขาใช้แอปในการปิดเปิดอีกทีนึง คือใช้โทรศัพท์นะครับ ก็ให้ท่านดูแนวทางในการทำเฉยๆนะฮะ มันมีความยาวตั้งแต่ ห้า ไม่รู้ แปด สิบ สิบสอง สิบหก หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เขา นะฮะ เดี๋ยวต้องให้เจ้าของบ้านเขาเอาโทรศัพท์ใช้แอปในการปิดเปิดอีกทีนึง มาทดลองดู งามมาหรอถ้าว่างามหรอไฟเส้นแบบนี้ผมเคยใส่ให้เขาไปหลายหลังแล้วนะครับ เคยทำคลิปประโยชน์มาหนึ่งครั้ง ครั้งแรกนั้นใช้ประมาณประมาณแบบว่าใช้รีโมทนะฮะ ไม่ใช้แอปโทรศัพท์ แต่รุ่นนี้ใช้แอปโทรศัพท์ในการสั่งปิดเปิดนะครับ จะเอาเป็นสีสีไงก็แล้วแต่ท่านอีกทีนึงนะครับ ก็ดูแนวทางการทำเฉยๆ สีลงๆก็จะมีสีฟ้า สีน้ำเงิน สีเขียวนะฮะ สีแดง สีเหลือง สีส้ม มันก็จะมีอ่อน เข้มไปหา อ่อนไปหาเข้มประมาณนี้นะฮะ แต่นี่คือเปิดสวิตช์แล้วมันจะเป็นลักษณะเป็นกระพริบพร้อมกันหมดเลย เป็นไปทีละสีทีสี ต้องใช้แอปในการปิดเปิดอีกทีนึงนะฮะ คือแอปโทรศัพท์นะฮะ ผมก็จำไม่ได้ว่าชื่อแอปอะไร นะครับเนาะ ก็ในทางการทำมันบอกดีที่สุดนะครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ